ปาหิน โอ้โหย เอาดีอุ้ย ล่วงไปหนึ่ง ฮุบเข้าไปล่วง เอา เอาตะกี้ไม่ได้กดขา เอาไอ้เหี้ยเอ้ย แสน อุ้ยเชี่ยโปเหรอ อุ้ยโปเหรอ
เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ Lee Six Shop ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ 60 บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆ นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมาลูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย 100%ทางร้านมีบริการกด game pass rate 10ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆ อีกมากมาย เติม Robux ระบบ VIP Server และระบบ ID Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมาลูช็อป
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้ว ว่าผมจะล่าค่าหัวถึง30เอ้ย30อะไรล่ะเฮ้ย3ล้านนะครับผมนะตอนนี้เนี่ย 2.99999 แล้วมั้ง นี่โอ้โห 2.99 อีกแค่10,000เดียวครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาล่าค่าหัวให้ถึง3ล้านไปเลย การล่าค่าหัวในวันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับนะเราจะไปสุ่มผลปีศาจนะ เอามาเรียงกัน5ผลนะ มีน้องๆบอกไม้ทำหน่อยพี่สุ่มผลปีศาจ5ผลมาเรียงกันแล้วก็เอาไปใส่วงล้อมาได้เลย <laughs> ขอผลดีๆนะ ว่าเอ้ย สุ่มผลแล้วก็ต้องมาสุ่มในวงล้ออีกไอ้เหี้ย ไม่ว่าเกลือซ้ำสองเลยเหรอ คอมมอน เฮ้ยเละอะไรเนี่ย โอ้นึกว่ายางไอ้เหี้ย เจิดยอด ตรวจยอดผลปีศาจไหมล่ะ <laughs> มีผลอะไรบ้างเนี่ยไอ้นี่ผลหาอะไรวะ ผลเสือเหรอ มี4ผลเองซ้ำ2ผลว่ะ วงล้อ มา โอ้เว็บเดิม แก้ไข ลบให้หมด เสือ อะไรวะบาเลียใช่ปะ บาเลีย แล้วก็อะไรอีกวะ ผลช้าง อะไรอีกอะ ไอ้หนาม กูว่าผลหนามดีสุดแล้วนะ จริง มา จัดไปครับวัยรุ่น เริ่ม ไม่ต้องลุ้นอะไรมากไอ้เหี้ยมีแต่ผลเกลือๆได้ผลไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ได้ช้างว่ะ ช้างว่ะทุกคนเฮ้ยมา แดกเลยละกัน ได้ช้างมาครับผมรีวิวผลช้างกัน ผมอุ้ยพัน7,000เองเหรอแม่งเบาจังวะ 9,000พุ่งชน อุ้ยพุ่งชนเฮ้ย เดี๋ยว พุ่งชนมันแรงป่ะวะ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่16,000 7,000เองครับ โอ้ my god ไอ้เหี้ยเบาชิบหายเลย โอ้แปลงร่างก็ทุบเท่าเดิม อุ้ยพุ่ง 11,000 เลยวะ ผมจะไม่แปลงร่างแล้วกันเพราะว่าแปลงร่างมันจะทำให้เราเสียจังหวะนะครับผมนะ เราจะเล่นแบบ ประมาณอะไรอย่างนี้ เฮ้ย skill พุ่งเอ้ย skill พุ่งก็มีประโยชน์นะเว้ย skill พุ่งก็มีประโยชน์นะ เอาไว้หนี เอาไว้หนีในยามฉุกเฉินไง เดี๋ยวไปเจอกันในเกมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไปลุยกันเลยดีกว่า ทำอะไรกันน่ะอยู่ตรงนี้กันเยอะจังวะ ตีโอเด้งกันเยอะหรอ มาแล้ว ข้ามาแล้ว ฟันไม่โดนใครเลยเรื่องไงวะ อะไรวะ ลงไปอีกหนึ่ง เฮ้ย แมมมอดมึงแปลงร่างเป็นแมมมอดทำไมนี่ โอ้โห จับเข้าไปโอ้ฆ่าใครไม่ได้เลย มันคือ รอด้วยสิ เอาหน่อย ปาหินโอ้โหย เอาดีอุ้ย1,200โอ้ย เอาว่ะตัวแรกเลยว่ะ เซิร์ฟนี้มันมีแต่คนปิด PVP อ่ะทุกคน เอาเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าฮะ นี่อย่างนี้ เขาน่าจะรู้จักเรานะแต่ผมไม่ได้เปิดแชทหรอก เวลาผมเล่นเกมผมปิดแชทไว้ตลอดนะ โอเคครับ เจอเซิร์ฟถัดไปสักที เวลาผมเล่นเวลาผมล่าเนี่ยเจอแต่เซิร์ฟซ้ำๆเดิมๆเป็นอะไรก็ไม่รู้ มา อยู่กันสองตัวเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ ล่วงไปหนึ่ง แรงเกิน แม็กเอ็มมาแรงเกิน สวัสดี สวัสดี เอ้าทำไมโซไม่ไปอ่ะ ทุบเข้าไปล่วง ไม่ได้ค่าหัวด้วย ปิด PVP ไปแล้ว ยังไม่3 ล้านมา ถ้าถึง3 ล้านเป๊ะๆนี่ผม เลิกล่าเลยนะ เพราะว่าผลนี้เนี่ยมันล่าไม่ได้เลย กลัวตายด้วย ขี้เกียจล่าใหม่เมื่อวานก็ตายไปถูกโปรฆ่าตายใช่ไหมเสียไปตั้ง60,000อยู่เกาะนู่นกันสองคน เดี๋ยวเจอกันครับ ขอรัดหน่อยได้ไหมล่ะ คุ้มก็ไปล่วง ไอ้จี้บอย โดนมันสับเฉย เอ้า เอาตะกี้ไม่ได้กดขา เอาไอ้เหี้ยเอ้ย จะล่าค่าหัวขึ้น3 ล้าน แดนตายซะงั้น ตะกี้ผมนึกว่าผมโซไปแล้วก็สับอย่างนี้เว้ย แต่กูโซไปแล้วขาดำ skill นี้โวย ไม่งั้นมันตายไปแล้วไปปิดคลิปไอ้ห่า ปิดคลิป โกยเมื่อวานก็จะเมื่อวานก็จะ3 ล้านวันนี้ก็ดันมาตายโง่ๆเลยโกยเอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย ไอสัตว์ จบละ3 ล้านกู โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นผลยางเหมือนเดิมแล้วกันเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นผลยางปุ๊บเดี๋ยวผมจะล่าให้ถึง299เหมือนเดิม เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับผมนะขอเวลาสัก 3-4 ชั่วโมง 3-4 <laughs> ชั่วโมง ชั่วโมงละหมื่นอ่ะเพราะว่าเกมนี้มันล่าค่าหัวยาก แม่งเอ้ย สัตว์ตายซะกัน <laughs> ไอ้เหี้ยกดผิดล่วงเลยกู มาค่ะ เรามาแก้แค้น ผลยางกูเอามาแล้ว โบ เสียไป30,000กลับคืนมาได้1,000ล่วง เอาไม่ตาย ล่วงบิ๊กหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวจะล่ายาวๆเลย โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผม3 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วตะกี้ว่าจะเอาแบบ299999อะไรเงี้ยแต่แม่ง <laughs> ค่าจนขึ้น3 ล้านเลยแล้วทำทรงผมใหม่ก่อนไอ้เหี้ยอย่างกระบังละจันเลย <laughs> เล่นนานไปหน่อยใส่แว่นกองแสงเขาไม่ได้จ่ายเหี้ย ท็อป56กว่าทุกคน56เว้ยโอ้ย ทำไมมัน299ผม3แล้วไม่ใช่เหรอ 3M ไปๆเลย แล้วเราจะทำอะไรดี เราจะเอาผลช้างไปล่าค่าหัวอีกไหม ไม่ละไอ้เหี้ย ไม่ว่าเลยเฮียตายไปรอบหนึ่งกว่าจะล่ากลับคืนมาได้รู้ไหมมันนานขนาดไหนนะ แล้วมี 1M ด้วยนะ1M 500,000อุ้ยเชี่ยโปเหรอ อุ้ยโปเหรอ อะไรอ่ะ ใครวะ ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ เฮ้ย ไอสัตว์โป ใครวะเนี่ย ตะกี้ผมเห็นชื่อแวบๆอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวกูย้อนคลิปตัวเองดูก่อน กูเจอตัวแล้วไอ้เฮียดิ ไอ้สัตว์ตะกี้เราเกือบตายดีนะเราบินอยู่แล้วมันสับไม่โดนอ่ะ ไอ้สัตว์ถ้า GM ดูอยู่นะครับผมมีหลักฐานเห็นคลิปตะกี้ไหม ไอ้นี่เลยครับจัดการมันด้วย <laughs> แม่ง ไอ้สัตว์เกือบตายเกือบเสียค่าหัว 30,000 อีกรอบ ไอ้ห่าเอ้ย เพิ่งจะขึ้น3 ล้านมาหมาดๆเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าครับผมนะแม่งมีโปร สวัสดีวัยรุ่น ล่วง วัยรุ่นทั้งสองหน่อ เฮ้ยเรือไวจัง สวัสดีวัยรุ่นทั้งสองหน่อ เฮ้ยเรือลำนี้มันไวจังอ่ะ อ๋อตายไปแล้ว โอเค วันนี้เนี่ยผมเล่นมานานมากแล้วเราลงคลิปกันเลยดีกว่า พักคอมบ้าง โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ ในที่สุดเราก็3 ล้านสักที